สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า FAIRY TAIL: Forces Unite นั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มหาตัวละครตัวนี้กันนะครับเจราลนั่นเองนะครับ ตัวเจราลตัวนี้นะครับมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลย skill โจมตีทั้งหมด3 skill นะครับเป็น skill โจมตีหมู่หมดเลยนะครับ skill ที่เด่นๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะก็สามารถสร้างความเสียหายรุนแรงได้แก่ศัตรู3คนนะครับเมื่อเราใช้ skill ตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะเกี่ยวข้องกับ skill ตัวนี้เนาะ skill ตัวนี้จะทำงานเองนะครับมีโอกาส 30% นะครับจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้เวท skill พิเศษแล้วก็ item นาน2 turn เลยนะครับและอีกตัวละครหนึ่งจะเป็นตัวละครระดับ S นะครับก็คือฟรีดตัวนี้นี่เองนะครับฟรีดตัวนี้ดียังไงนะครับสามารถใช้คู่กับลักซัสที่เป็นตัวละครฟรี login 3 วันได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาตัวละครที่ใช้คู่กับลักซัสได้นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถ combo กับลักซัสได้ด้วยนะครับค่อนข้างโกงเลยนะ skill แรกนะครับถ้าเวทผนึกตัวนี้นะครับที่เขาใช้เนาะสามารถผนึกศัตรูได้3 turn นะครับแต่มีโอกาสติดแค่ 60% เนาะโอกาสผนึกติดนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับเราจะเข้ามาที่น้อง Magic House ตรงนี้นะครับจัดไปเนาะใช้ตั๋วครับ มับเข้าให้ครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเรายังไม่มีตั๋วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรา preview กัน <laughs> นี่นะครับมันจะมาในครั้งเดียวเลยหรือเปล่าท่านผู้ชม <laughs> โอเคอันนี้ต้องรางวัลทั่วไปนะครับอันนี้จะเป็น item 2ตัวแรกเนาะที่เหลือก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวเราแลกก่อน ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆผมว่า แลกแบบนี้เลยดีกว่า100ใบนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับจะกด 1,000 ใบก็ไม่ใช่นะ100ใบนะครับมันไม่ถึง <laughs> โอเคซื้อก่อนนะครับ100ใบ100ใบครับ เดี๋ยวเรามาเปิดทีละ10เนาะ ชุดแรกครับคือเขาจะให้เขียนเนาะเราก็อุ้ยเขียนไม่ทันเราแบบลากแล้วปล่อยนะครับ รอให้เปิดเองนะครับ ชุดแรกครับ แน่นอนครับเราได้การ์ดตัวนี้มาเยอะเลยนะครับ <laughs> โอเคชุดต่อมานะครับ จัดไปครับ ก็คือโอ้นี่เอฟผมเหรอ <laughs> เฮ้ยมาดิมาดิ ท่านผู้ชมครับตึ๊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 บเอฟเฟกต์ไม่มีนะครับโอ้โห อ่ะเก็บไปก่อนนะครับเก็บไปก่อน ยังไม่มานะน้องตาย20ใบแล้วนะ <laughs> จัดให้หน่อยนะครับ อ่ะจัดให้หน่อยผมก็ไม่รู้จะว่าอะไรดีนะ รอครับปึ๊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 บเฮ้ยมา3ใบเลยนะครับชิ้นส่วนนะถือว่าโอเคอยู่นะ3ใบรับได้นะครับตอนนี้ เราต้องแบบรอนะครับรอ เปิดต่อนะครับเปิดตัวละครเปิดอีกนะครับปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ รอครับรอเรามาลุ้นกันว่ามันจะมาหรือเปล่า อาจจะมาเป็นตัวเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับนี่มาอีก3ใบนะครับตอนนี้มี6ใบแล้วนะท่านผู้ชม6ใบแล้วเนาะไอชิ้นส่วนพวกนี้เราสามารถเอาไปอัปเกรดได้นะครับ โอเค จัดไปอย่าให้เสียนะครับตอนนี้40ใบผ่านไปนะครับเราได้มา6ใบแล้วนะ ฟืบ แบบนี้นะครับมันต้องมาดิเชื่อผม <laughs> มันต้องมาดิ ปึ๊บ ชึบชึบเอ้ยมาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งตกใจนะนึกว่าเปิดได้ตัวละครเลยนะครับ7ใบแล้วนะครับเราได้7ใบเนาะ โอเค เราถ้าสมมติว่าเราได้ชิ้นส่วนนะครับเราต้องสะสมทั้งหมด30ชิ้นเนาะถึงจะได้ตัวละครนั่นเองนะครับ รอดู ปึ๊บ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 ได้อีกหนึ่งครับอุ้ยได้4เลยเมื่อกี้เท่าไหร่7เป็น10แล้วนะครับเฮ้ยถือว่าโอเคอยู่นะ10แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะสามารถแลกได้ในร้านด้วยนะครับนะมันสามารถแลกในร้านได้ด้วยนะครับ10ชิ้นเนาะ ก็คือเปิด20เดี๋ยวเราไปแลกเอาที่เหลือนะครับ โอ้ย13 14ใบนะครับ14ใบละเฮ้ยดวงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ชิ้นส่วนออกง่ายกว่าตัวละครนะ ตัวละครใครดวงดีก็ครั้งเดียวก็อาจจะมาก็ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ครั้งนี้ไม่ได้นะครับเหลืออีก20 ครั้งนะครับวันนี้ครั้งนี้ก็เหลืออีก10 ครั้งเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูนะครับ ปึ๊บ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  รอบนี้มาอีกหนึ่งนะครับ10เท่าไหร่แล้วเราเมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูดีกว่านะครับ <laughs> ผมลืมอ่ะ จดจ่อกับการเปิดนะครับคือจริงจังมาก โอเคครับได้มาอีก3โอเคครับผมไปดูมาแล้วผมได้ประมาณ20ใบนะครับผมไปแลกในร้านค้ามาอีก2ใบเนาะแต้มแรกไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นผมขาดอีก8ใบนะผู้ชมถึงจะได้เนาะเดี๋ยวเรามากดกันต่อเลยนะครับอีก8ใบเองเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราแลก100ใช่ไหมครับทีนี้เราเอาแค่50นะครับ50ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะเอาแค่ประมาณนี้ก่อน นะเอาแค่ประมาณนี้ก่อน50ครั้งก่อนนะครับ50ใบก่อน เปิดเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับมันต้องมาอยู่แล้วเนาะคือครั้งแรกอาจจะมาเลยนะครับหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า เฮ้ย นี่ครับมาอีก3มาอีก6นะครับก็คือตอนแรกมี22มาอีก6 28ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มีทั้งหมด28ใบแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เรามาเปิดต่อกันดีกว่า ครั้งนี้นะครับเราได้อีก2ใบก็คือ สามารถแลกตัวละครได้แล้วนั่นเองนะครับหรือว่ารวมตัวละครได้แล้วนะครับขอแค่2ใบขอแค่2ใบ ขอแค่2ใบ ชิ้นส่วนเอลซ่านะครับไม่มานะครับ เฮ้ย2ใบเองนะท่านผู้ชม2ใบเองนะจ๊ะ ขอหน่อยเถอะ ฟึบฟึบฟึบแบบนี้นะครับไม่ต้องสงสัยนะผมวาดรูปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมวาดรูปอะไร มอบเขาให้ครับ โอ้ย2ใบไม่มาเหรอ เป็นไปได้ไง จัดไปนะครับเราจะหมดแค่150ใบหรือเปล่านะ แค่2ใบเองมาเลยมา มาครับ ปึ๊บ1แล้วนะครับ2โอเคครับ3แม่งมาเกินโอ้4เฮ้ยคือมาเกินอ่ะ คือแบบว่า ผมเปิดไม่ถึง150ใบอะครับผมเห็นส่วนใหญ่เขาเปิด200ใบบวกๆใช่ไหมครับผมไม่ถึงอะอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะชุดสุดท้ายนะครับไหนๆก็แลกมาแล้วเนาะ ไหนๆก็แลกมาแล้วชุดสุดท้ายนะครับ ฟึบ มาครับครั้งสุดท้าย ฟิตจะมาไหม ได้ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดที่กระเป๋ากันนะครับก็คือจะมารวมตัวละครเนาะ ก็อยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้เรามี33ชิ้นส่วนนะผู้ชมก็ใช้งานเลยนะครับตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของเจรันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ กดตรงนี้1ครั้งนะครับแล้วก็กดอื่นๆเนาะแล้วก็กดตรงนี้นะครับ รวมการเนาะ นี่ครับมาแล้วครับเจรานะครับนะเดี๋ยวลองไป preview กันดีกว่านะครับใช้คู่กับมาคาลอฟแล้วก็ในส่วนของที่ผมไม่ก่อนหน้านี้ก็คือกิลดาร์นะทีนี้นะครับเดี๋ยวลองไปจัดทีมกันดีกว่านะครับก็จอมเวทอยู่ตรงนี้เนาะ เอาเวลาจัดแผนหรืออะไรพวกนี้นะครับก็เอาให้ตรงแบบตรงสายด้วยนะครับโจมตีกายภาพหรือโจมตีเวทนะครับจัดตำแหน่งให้ถูกด้วยเนาะคือบางทีมันเป็นแบบโจมตีเวท เพิ่ม speed ลด damage หรืออะไรแบบนี้นะครับก็ลองจัดกันดูเนาะเวลาการย้ายตัวนะครับกด1ครั้งนะครับแล้วก็สามารถย้ายแบบนี้ได้ นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันเดี๋ยวผมจะไปทดสอบในส่วนของแบบทดสอบค่ายฝึกนั่นเองนะครับนะก็ด่านที่7เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะจะเปิด auto นะครับเปิด auto เนาะตอนนี้ทีมที่เราเอามานะครับจะมี มาคาลอฟนะครับกิลดาร์แล้วก็เจรานะครับนะก็ทีมประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ตัวละครของผมเนาะเป็นผู้พิทักษ์นะครับสายผู้พิทักษ์เนาะ นี่ครับ นี่ combo แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ คือมีแบบทั้ง buff โล่ให้ฝั่งตัวเองนะครับลด damage ฝั่งตรงข้ามสามารถบล็อกได้อีกโอ้ครบเซตนะครับทีมที่ผมใช้นะปัจจุบันนะตอนนี้ดูนะครับ damage ที่โดนนะครับโอ้โหยังไงล่ะ โอ้ยบล็อกผมใช่ไหมครับเดี๋ยวโดนบ้างเดี๋ยวโดนบ้างนะครับเดี๋ยวโดนบ้างรอก่อนนะครับ จะตายก่อนหรือเปล่า <laughs> จะตายก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนแรกเห็นเวทพวกอัคระอะไรแบบนี้ผมว่า skill มันสวยนะ เนี่ยพวกเวทอัคระ skill มันสวยนะ ผมมาเล่น ดาบโล่แล้วกันเนาะ <laughs> บางคนก็เรียกผู้พิทักษ์อะไรแบบนี้นะครับ ฮิวครับคือผ่านแบบสบายๆอยู่แล้วนะครับนะตอนนี้เลเวลผม48เนาะ เลือดแบบก็ไม่ได้ลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับคือเกมนี้การปรับแผนการยืนตำแหน่งของตัวละครค่อนข้างสำคัญนะต้องบอกกันแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้โดนครับ ปึ๊บ นี่ครับผมก็ใกล้จะจบแล้วเนาะ ทีมเราก็ใช้ได้อยู่นะครับตอนแรกผมใช้มาคารอฟกับกิลดาเนาะเลเวลไม่ได้สูงมากนะครับทีมผมมันจะไม่ได้แบบ CP เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่สามารถจบด่านนี้ได้นะครับการจัดแผนนะแต่รู้สึกว่าพอมีเจอราเข้ามานะครับเจอราก็ไม่ได้แบบ up level อะไรสูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการ์ดซ้ำผมมีแค่3ใบ เนาะประมาณนั้นนะครับเนี่ยชนะแบบน่าจะไม่เชิงสบายเนาะ <laughs> ไม่เชิงสบายเท่าไหร่นะครับ นี่ เจอราเราจะไปแล้วนะครับมาคารอฟเรายังนะครับมาคารอฟกิลดาเรายังเนาะฟืบ จัดไป1กระบวนท่าครับ นี่ครับกิลดาร์ใส่ไปครับเรียบร้อยครับเหลือตัวเดียว ชนะแน่นอนครับถ้าแพ้นี่ก็เกินไปนะ <laughs> ถ้าแบบแพ้เกินไปเนาะยังไม่มีตัวละครล้มนะครับ ชึบโดนผนึกแล้วเรียบร้อยครับถ้าแบบนี้คือเรียบร้อย โดนผนึกแล้วเรียบร้อยนะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจเจอราวนะครับนะก็สามารถมาสุ่มกันได้นะผมสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับรอท่านผู้ชมมาสุ่มกันอยู่นะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ